สวัสดีครับ วันนี้เป็น วันพุธที่ สิบสาม กันยายน พุทธศาสพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ตอนเช้าเลยนะครับ ก็จะมาทำ ปุ๋ย หมักนะครับ ที่ว่าได้ ได้เปลือกส้มมาจากร้านบ้านกาแฟ วัดโบสถ์นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วย เพราะว่าผมเอาไป ถังไปวางไว้อาทิตย์กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ แทนที่จะ เอ่อ เอาไปทิ้งให้เทศบาลไปเก็บแล้วเกิด เป็นเสียค่าใช้จ่ายนะครับ อาทิตย์กว่าๆนี้ช่างได้ อยู่ที่นะครับ อยู่ที่ สี่สิบ กิโลนะครับ โอ้โห ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ เปลือกส้ม ของร้านกาแฟแล้วก็มีอย่างอื่นเยอะนะครับ มี กากกาแฟด้วยนะฮะ อันนี้ก็คือถังที่เอามาจาก บ้าน กาแฟนะครับ ผมทำไปรอบนึงแล้วตอนเย็นนะครับ ตอนเช้าก็เลยอยากจะ โชว์อีกนิดนึงนะครับ ส่วนผสมในการทำนะครับ ก็จะมี นะครับ ขออนุญาต แผ่นกล้องเปลือกส้มครับ จาก บ้านกาแฟวัดโบสถ์นะครับ แล้วก็จะมี ดินครับ ดินที่เห็นเนี่ย นะครับ เนี่ยครับ สิ่งที่เห็นนี่คือดินครับ <laughs> ดิน แล้วก็ ขี้วัวครับ ขี้วัว แล้วก็มี น้ำหมักชีวภาพนะครับ น้ำหมักชีวภาพอีกหนึ่งขวดนะ ซึ่งผมก็จะทำแล้วก็จะ คลุกเคล้าผสมผสานกันนะครับ แล้วก็ใส่ถัง เก็บไว้นะครับ ใส่ถังเก็บไว้ ก็ดินก็เท ใส่เลยนะครับ ดินก็เทใส่ นะครับ ดินก็เทใส่ ขี้วัวก็ผสมละนะครับ นี่เป็น เปลือกส้มครับ อันนี้เปลือกส้ม แต่กลิ่นไม่ค่อยแรงครับ กลิ่นแบบหอมๆครับ อาจจะมีทรายอยู่ ก้นถังนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ ทีนี้ผมก็จะ ไปเอาจอบแล้วครับ <coughs> เอาจอบ คลุกเคล้าให้ เข้ากันนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน ขึ้นมา ตอนเช้าบรรยากาศดีเลย <laughs> ตอนเช้า นะครับ แผ่นกล้องมา ก็จะคลุกเคล้า นี่นะครับ มีขี้วัว ขี้วัวแห้งๆบ้านเรานี่แหละครับ แล้วก็เปลือกส้ม แล้วก็ดินเปล่าๆนะครับ คลุกเคล้าผสมผสานให้เข้ากัน สับไปเลยนะครับ สับให้กัน สับให้ สับให้เข้ากันนะครับ สับให้เข้ากันแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ น้ำหมักชีวภาพครับ เทไปเลยครับ เทไปในกองนี่แหละ ครับ เป็นเพื่อเป็น ตัวเร่งปฏิกิริยานะครับให้ ย่อยสลายนั่นเอง ครับ เมื่อเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะ ตัก ใส่ถังไว้นะครับ ตักใส่ถัง หมักไว้นะครับหมักไว้ เดี๋ยว สักประมาณ เดือนกว่าๆนี่ก็ เป็นปุ๋ยแล้วนะครับ <laughs> สักประมาณกว่าๆเดี๋ยวผม ลงมือทำก่อนนะครับ <laughs> จะได้ผสมผสานให้มัน เข้ากันถ้าใครจะเอาไปใช้ประโยชน์ก็ได้นะครับ สร้างปุ๋ยสร้างสุข แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในการจัดการขยะ ของเทศบาลนะครับ สวัสดีครับ